ติดตามความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งกรณีของเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีที่กราดยิงที่พารากอนเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้คุณพ่อของน้องวัย สิบสี่ ปี ก็ได้เปิดใจทั้งได้ได้นะคะเดินทางไปที่ไปร่วมงานในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะทางด้านแม่ของเหยื่อ ที่ถูกยิงเนี่ยนะคะเปิดใจทั้งน้ำตาว่าเธอนั้นเนี่ยนะคะมีลูกสาวเพียงแค่คนเดียวนะคะที่เป็นกำลังหลักในการดูแลเธอมาทำงานที่เมืองไทยส่งเงินกลับไปให้เธอรักษาตัวไว้หวังพึ่งในยามแก่ยามเฒ่า ดกบอกว่าไม่โทษพ่อมือปืนนะคะ ไม่โทษพ่อแม่มือปืนเห็นใจที่ก็ว่า เจ็บปวดนั้นไม่ต่างกันกับเธอนะคะในขณะที่พ่อมือปืนนั้นมาร่วมงานสวดศพได้ก้มกราบเท้าแม่ของเหยื่อพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือแต่แม่ของน้องตะวันซึ่งเป็นเหยื่อที่ถูกกราดยิงนั้นไม่รับเงินนะคะโดยบอกว่าไม่สามารถเทียบกับชีวิตของลูกสาวได้ย้อนกลับไปเมื่อเย็นวานที่ผ่านมานะคะที่วัดผาสุกมณีจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนางขินวินแม่ของน้องตะวันเหยื่อสาวเมียนมาที่ถูกเด็กชายมือปืนวัย สิบสี่ ปียิงเสียชีวิตในห้างสยามพารากอนเดินทางมาถึงที่วัดบริเวณศาลาสองซึ่งเป็นที่ตั้งศพของลูกสาวและเมื่อคืนสวดเป็นคืนสุดท้ายส่วนในวันนี้จะทำพิธีฌาปนกิจศพโดยแม่ของน้องตะวันเปิดเผยทั้งน้ำตาผ่านล่ามที่แปลเป็นภาษาไทยว่าตนเองมีลูกสาวเพียงคนเดียวหลังจากสามีเสียชีวิตไปหลายปีปัจจุบันตนเองป่วยเป็นโรคไตและความดันต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องที่ประเทศเมียนมา ได้ลูกสาวคนนี้ที่มาทำงานที่ประเทศไทยคอยดูแลส่งเงินมารักษาตัวให้กับแม่เรื่องที่เกิดขึ้นยังทำใจไม่ได้ สำหรับตนเองนั้นไม่โทษพ่อแม่ของเด็กรายนี้เพราะเขาคงจะเจ็บปวดไม่แพ้กันกับตนที่สูญเสียลูกสาว เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของคนก่อเหตุเองมากกว่าตนอยากจะฝากขอความเป็นธรรมความยุติธรรมให้กับลูกสาวในครั้งนี้ด้วย หลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จสิ้นนะคะแม่ของน้องตะวันนั้นก็มีอาการคล้ายกับจะเป็นลมอีกค่ะและหลานก็ต้องพยุงขึ้นศาลาในเวลาต่อมานะคะช่วงค่ำมีรายงานว่าพ่อของเยาวชนวัย สิบสี่ ปีมือกราดยิงได้มาร่วมงานศพเป็นวันที่สองพร้อมกับก้มลงกราบเท้านางขินวินแม่ของน้องตะวันเพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่ลูกชายได้กระทำนะคะพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือแต่ว่านางขินวินนั้นปฏิเสธไม่รับเงินดังกล่าวแล้วก็บอกว่าเงินไม่สามารถเทียบกับชีวิตของลูกสาวตนได้